เล่น Danny World ครั้งแรกนะฮะ นี่การเล่น Danny World ครั้งแรก คือผมเล่นไม่เป็นนะ คือแบบผมเล่นไม่เป็นอะ คือมันเล่นยังไงก็ไม่รู้อะ เล่น เล่น เล่นมั่วดีไหม <laughs> เล่นไม่เป็นนะ เล่นไม่เป็นเลย เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นอะ เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็น แล้วมึงจะพิมพ์อังกฤษทำไมเนี่ย ใช่ใช่ โย โยกับแบ็คคิวกายอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ใครยืนอะไรกันตรงนี้วะ โอ้ เล่นไม่เป็นนะ เล่นไม่เป็น ข่อยเล่นบ่เป็นเลย ข่อยเล่นไม่เป็น ข่อยเล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็น จะพิมพ์อังกฤษทำไมอะ หึ มึงพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นี่ เออ พิมพ์อังกฤษทำไม เออ งง งง งงมาก A B C D E F G เล่นบ่เป็นนะ เล่นไม่เป็น เออ แล้วมันต้องกดตรงไหนอะ แล้วมันต้องเล่นยังไงวะ มันต้องเล่นยังไงอะ มันต้องเล่นไงวะ แล้วลูกโป่งอาบาไดวะ อ๋อ ตรงนั้นคืออะไรวะ อะไรวะ ทำไม่เป็นวะ For second ว่ายากแล้วนะ แต่ไอเกม Danny World นี่ง่ายกว่า อ๋อมันต้องกดตรงไหน กดตรงไหนอะ อ๋อ เออเข้าใจแล้ว อุ้ยขวด วิ่งมาตอกนี่เลยเหรอ Help me please bro help me please help me please help me please bro ไปเร็ว วิ่งครับรออะไร เกม gameplay เหมือน Forsaken นะ แต่ง่ายกว่า คือ Forsaken คือนรกแตก คือแบบมันนรกแตกมาก What โกกาโลลาตูม โกกาโกลา โกกาโกลา is โกลา เออ ฟึบ เย่ โหนี่มาอีกแล้ว มึงอีกแล้วนะ มึงรอบที่สองแล้วนะ นี่รอบที่สองแล้วนะมึงอะ เกมให้มัน Forsaken นะ แต่มันง่าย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  ผมไม่ชอบเลย ตรงที่เกมนี้ พอฆาตกรมา อะ ตอนพวกทาวิเต็ดมา ทำผมอยากให้มันมีเสียงเพลง เพลงมันมา เฮ้ย โอ้โห มา นุก ฮะ ฮะ